อ่าเนี่ยถ้าเราจะใช้ลูกประสาน นะ ก็คือสเกลของ A ตรงนี้ อ่าสายที่สองอันนี้ อ่านี่ พอรวมกันเป็นแบบนี้ อ่าคือถ้าเราเล่นอ่าลิกธรรมดาแบบนี้ก่อน นะ อ่าทีนี้ อ่าพอเราจะใส่เสียงประสานเสียงใช่ไหมเราอาจจะใส่อ่า ท่อนที่สองก็ได้ใช่ไหมอย่างเช่นท่อนแรกมาแบบนี้ แล้วใส่ตรงนี้ก็ได้ นะ เราจะใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่หรือเราจะไปใส่ตอนหัวมันก็ได้นะอีกทีธรรมดาแบบนี้ก่อนท่อนแรกอ่าลิกแรก อ่าแล้วก็ ทีนี้ใส่ตรงนี้ เริ่มตรงนี้ตรงนี้คู่นี้ถ้าเราใส่เป็นคอร์ดก็คือคอร์ดใน D คอร์ด D ได้นะ เนี่ย แล้วมันลากไปแบบนี้ นะ อ่า เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้ เห็นไหม เนี่ยคือถ้าเราถ้าเราเข้าใจเรื่องเรื่องคู่ประสานตรงนี้มันก็มันก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวอีกทีนะผมผมจะเล่นเปรียบเล่นแบบเปลือยๆตรงนี้ก่อนอันนี้ แค่นี้ใช่ไหมทีนี้พอเราจะใส่เสียงประสานเราอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ นะจากนี้เลยก็ได้ เห็นนะถ้าเราจะเล่นทั้งหมดก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมันจะเข้าทางนิ้วมือซ้ายเหมือนกันตรงนี้เห็นนะถ้าเราจับแบบนี้เราทาบแบบนี้ F sharp หรือเราทาบแบบนี้ A ทีนี้เวลาเล่น ถ้าเราจะใช้คอรัส คู่สายมาแบบนี้เราก็เนี่ย นะ ลากมาเลยแบบเนี้ย เห็นนะ อ่า อ่าแล้วก็ ตรงนี้มันจะเล่นเร็วหน่อยหนึ่ง เนี่ย อ่าเราอาจจะแยกมาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็นี้ แล้วก็ อ่าเอาแค่นี้ก็ได้แล้วเราก็เริ่มใหม่อีกทีใช่ไหมเพื่อที่จะได้ไม่หลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยประเด็นหลักก็คือ เวลาเล่นแบบเนี้ย เรากำลัง อิงเมโลดี้หลักอยู่ใช่ไหม เพราะนั้นเราต้องจำโซโล่หลักมันให้ได้ก่อนว่ามันโซโล่ยังไงใช่ไหมโซโล่หลักมันเกิดเนี้ย อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ อ่าทีนี้ก็ไปที่คอร์ด D อ่าทีนี้ก็ E สำหรับตรงคอร์ด D กับ E เนี่ยเราแค่เล่นเมโลดี้ในคอร์ดก็ได้ประมาณนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้ไปที่ E แบบนี้ก็ได้ ก็โอเคนะครับ โอเคให้เป็นไอเดียนะครับเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ผมเองก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันสำหรับ lick ในคอร์ด D นะแต่ผมฟังดูแล้วก็คือมันจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าแล้ว อ่าประมาณนี้ก็ได้ ถ้าถ้าเราจะเล่นตรงนี้ก็คือเราต้องจับคอร์ด D ตรงนี้นี่คือคอร์ด D ถ้าเราจับแบบนี้นะแต่อันนี้เราจับย่อ เนี่ย ทีนี้เวลาเล่นตรงนี้เราสามารถเล่นแบบนี้ได้ อ่าทีนี้พอไปที่ E ก็ตรงนี้ อ่าแล้วก็เข้าไปสู่ท่อนถัดไปที่มันจะร้องใช่ไหม